ปกติ คุณไม่ชอบออกไปที่อากาศร้อนๆ หรือทานอาหารนอกโรงแรม คุณไม่รู้ตัวจริงๆหรอคะ ว่าคุณเปลี่ยนไป เคสเนี่ยก็เป็นแฟนพระเอกค่ะ พระเอกก็ชื่อองศา ตัวละครตัวนี้นะคะ เคสเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่ไฮโซ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามีนิสัยเป็นผู้ชายนิดๆ คือว่าค่อนข้างที่จะแบบแมนๆ
คุณเคส
คุณผู้ช่วยเดฟ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรอะค่ะ พอดีมีเรื่องเครียดนิดหน่อย
คุณนี่เก่งจังเลยนะคะ เดฟเนี่ย เอาใจยากมากๆ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ดิฉันก็แค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะค่ะ
ถ้ายังไง ดิฉันขอเบอร์คุณไว้หน่อยได้ไหมคะ เผื่อองศาจะได้มีโอกาสร่วมงานกับคนเก่งๆอย่างคุณบ้าง
ก็ดูมาเรื่อยๆ
พอนะพอ